ชาวบ้านหมู่เฮานี่เขาสิปลูกแต่ลำแก่นแหม
ขอขอบคุณแผ่นดินบ้านเกิด และขอบคุณแผ่นดินที่ได้อาศัย จะทุกข์จะสุขหรือยามยากก็ได้อาศัยแผ่นดินไทยที่ผมเกิดมา นี่คือตะไคร้เงินล้านของตำบลบ้านนา อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง ที่นี่นิยมปลูกพืชเสริมรายได้มาโดนแล้ว แม้ว่าตะไคร้ ข่า ขมิ้น เตย หรือพืชผักอื่นๆ จะเป็นเพียงพืชเสริมรายได้ แต่มูลค่าทางเศรษฐกิจของพืชเสริมเหล่านี้ แต่ละปีรวมกันหลายล้านบาท
ก็ส่วนหลายก็สิปลูกพันธุ์ตะไคร้พันธุ์ลำแก่น
พันธุ์ลำแก่นเพราะว่ามันพันธุ์ตัวนี้มันมาจากพังงา ของพังงา
ครับผม ครับผม อ๋อ
บ้านเขาเจ้าก็เอามาแพร่พันธุ์นะ
ครับ ครับ
ตะไคร้ไอ้บ้านๆ รุ่นเก่าเฮานั่นมันขายบ่ได้ มันไอ้พอไปลงเครื่องลงหยังล่ะ เฮ็ดอีหยังล่ะมันได้หน่อย
อ๋อ
ในตำบลบ้านนาจึงมีผู้แล่นส่งพืชผักหลายสิบคน หนึ่งในนั้นคือลุงคัมภีร์ ทองสันและภรรยา แม้ว่าข่าตะไคร้ถูกเรียกว่าพืชเสริมรายได้ แต่ความเป็นจริงกลายเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญควบคู่กับพืชหลักอื่นๆ อย่างมั่นคงตลอดมา
ก็คือเป็นตะไคร้ทั่วไปนี่ เวลาไปลงเครื่องมันได้หน่อย
เออ มันได้หน่อย ไอ้ตัวนี้มันบือมันยาว
ครับ อ๋อ โอ้
บือมันยาว
โอ้ ครับ ครับ
แต่ว่าคันพันธุ์บ้านเฮามัน พันธุ์บ้านๆ แต่กี้มันบือสั้น
โอ้
แม่นบ่
ครับ คันพันธุ์บ้านนี่มันสิสั้นจักหน่อยหนึ่ง
เออ มันสิสั้น
อ๋อ ครับ ครับ คันเป็นพันธุ์ลำแก่นนี่คล้ายๆ ว่าช่วงเขายาวจักหน่อยหนึ่ง
เออ ช่วงมันยาวหน่อยหนึ่ง
ครับผม วันนี้เอาจักมัดครับเนี่ย
170
โอ้ 170 มัด
เออ 170 มัด
เกือบเต็มรถตัวนี้เนี่ย
เออ เต็มรถ โอ้ ยังข่ากับใบเตยกับพวกนั้นล่ะ
ครับ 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 นี่คือตะไคร้พันธุ์ลำแก่นครับ งามดี หลักๆ แล้วลูกค้าเพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยังครับตะไคร้เนี่ย
โอ้ ส่วนมากมันสิพวกขึ้นแผง
ขึ้นแผง
เออ พวกขึ้นแผงเขาเฮ็ดไอ้พวกไอ้ต้มยำพวกอันนี้นะ
อ๋อ ครับ ครับ
ลางบางเจ้าก็ไอ้ลงเครื่อง เฮ็ดเป็นเครื่องแกง
ครับ
เออ
ลางเจ้าก็ไปเฮ็ดเครื่องแกง
เออ
ก็คือเฮ็ดเครื่องแกง เออ บางเจ้าก็ไปขึ้นแผง
เออ
เกี่ยวกับขายเกี่ยวกับเครื่องยำเนาะ เครื่องต้มยำ
ยำต้มยำนี่ล่ะ อ๋อ ครับ แบบว่าพวกโรงแรมโรงหยังเขาเอาไปเฮ็ดทำกับข้าวนะ
ครับผม ครับผม
ผักเป็นของเอง
โอ้ อันนี้ปลูกเองนี่ครับ เอิ้นผักหยังครับเนี่ย
ผักไอ้ใบส้มงัวบ่
ใบส้มงัว ปลูกเองมีหยังเนี่ยครับ
ก็มีขมิ้นขาว ก็มีข่าตะไคร้
ขมิ้นขาว ข่าตะไคร้ โอ้ โอ้ นี่เด้ครับ ขมิ้นขาว
นี่ขมิ้นขาว
โอ้ อันนี้เขาเอิ้นขมิ้นขาว ขมิ้นขาว ครับผม ข่าตะไคร้ ส่วนเตยนี่รับมาบ่ครับ
เตยนี่รับมา
เอาไปส่งไสครับเนี่ย
ไปส่งภูเก็ต
ไปส่งภูเก็ต ครับ ไอ้ ทำอาชีพนี่มาโดนยังครับ
ปีละ ประมาณ 20 ปีแล้ว
โอ้ ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณ
ประมาณ 20 ปี โอเคครับ โอ้ หมากกระสือกัน
เออ
ไอ้ อันนี้เขาเอิ้นหมากหยัง หมาก
หมากซอย
หมากซอย
เออ หมากซอย
คือซื้อหมากซอยอย่างเดียวหรือว่าซื้อหมากเปียงนำ
ซื้อหมากซอยอย่างเดียว
อ๋อ เป็นหมาก
เปียงนี่หมด บ่ซื้อ ไอ้นี่เฮาไปส่งในภูเก็ตเนาะ
โอเค ก็ซื้อเฉพาะหมากซอย คือว่าคันมีหมากนี่ก็ซื้อคือกัน อ๋อ นะครับ ก็หลังจากแพ็คแล้วก็เอาขึ้นตาชั่งเป็น
เอ้ย นี่เป็นกิโล
เป็นกิโล อ๋อ ครับผม ครับผม โอเค อันนี้ครับคือข่า ข่าเพิ่นก็มี อันนี้เป็นข่าอ่อนนะครับเนาะ
ข่าอ่อน
ซึ่งบ้านนา บ้านทองหลาง ตำบลบ้านนาเพิ่นก็มีชื่อเสียงในการปลูกข่านะครับ ข่าค่อนข้างมีคุณภาพดี โอ้ ขมิ้นขาวนี่งามดีนะ
แต่ก็โทรมาว่าอนุญาตไว้แล้วแต่ว่า แต่สิเห็นทุก
เตยนี่เป็นเตยที่เขาเอาไปเฮ็ดขนมแม่นบ่ครับ
เฮ็ดขนม เฮ็ดดอกไม้
ครับ ครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นสิเอาไปใช้
ลูกค้าเพิ่น เพราะว่าเฮาไปส่งเหรอ
ครับ
แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นสิไปเฮ็ดจั่งใดนะ ส่วนมากก็ถามเขาว่าเฮ็ดขนม ขนมเฮ็ดดอกไม้นะ
ครับผม ครับผม
ใบสม เรียบร้อย